สวัสดีเพื่อนๆคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nuetae Channel นะวันนี้อยู่เกม Honkai Star Rail นะครับในคลิปโอนี้ครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับการจัดทีมนะครับเพราะว่าในเกม Turn Based เนี่ยการจัดทีมนะครับมีความสำคัญเป็นอย่างมากเลยนะครับในหลายๆด่านเนี่ยต้องเปลี่ยนทีมกันไปกันมานะครับแต่ว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยผมก็จะให้หลักการจัดทีมนะครับเพื่อที่สามารถให้ทุกคนเนี่ยผ่านคอนเทนต์ได้ง่ายขึ้นนะครับโอเคครับก่อนไปครับฝากร้านเติมเกมกันนิดนึงครับร้านเติมเกม The Hunt Shop นะครับเติมถูกกว่าเติมเองครับเติมกับร้าน The Hunt Shop ได้เลยนะครับก็เดี๋ยวมีแพ็กเกจเติมเกมของเกม Honkai Star Rail มาแล้วเนี่ยก็ ผมจะมาบอกเพื่อนๆนะครับว่าแต่ละแพ็กเกจเนี่ยลดราคาถูกกว่าเติมเองขนาดไหนนะครับยังไงคอยติดตามกันด้วยละกันโอเคครับไปเริ่มกันที่ tier list กันก่อนเลยละกันนะเพื่อเป็นการเข้าใจในตำแหน่งนะครับของในตัวละครดังกล่าวด้วยนะครับ ก็ tier list นะครับจากเว็บไซต์เดิมนะครับพี่เบนจีจีนะครับนี่ก็เขาจะจัดตำแหน่งนะครับมาให้เลยนะครับเกมนี้ จัดตัวได้ทั้งหมด4ตัวนะครับแต่ว่าตำแหน่งหลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ3ตำแหน่งนะครับก็คือ Damage Dealer นะครับทำ Damage หลักเลยแล้วก็จะเป็นเรื่องของ Support กับ Buff นะครับก็จะเป็นการช่วยเร่ง turn buff Attack Debuff นะครับทำให้ศัตรูอ่อนแอลงอย่างนี้แล้วก็จะเป็นอีกตำแหน่งนึงก็คือเป็นสายแท้งนะครับ Defense กับ Support ในเรื่องของการฮิวเลือดนะก็จะเป็น3ตำแหน่งหลักๆนะครับ ที่สำคัญมากๆของเกมนี้นะ ก็ใน tier นะครับ น้องเซเล่นะครับตอนนี้ก็เป็น top tier นะครับของ Damage Dealer นะครับโจมตีเป้าเดี่ยวแรงมากๆ speed เร็วที่สุดในเกมนะแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นพวกคาร่ากับซูแฮงนะครับก็จะเป็น damage ที่ดีรองลงมานะส่วน4ดาวนะครับที่น่าสนใจเป็นดันเฮงนะครับตัวแจกฟรีเซอร์โวก็น่าสนใจนะครับเป็นตัว AOE นะครับอันนี้กาชานะอารันก็กาชานะครับอารันนี่ต้องเลือดน้อยๆครับถึงจะตีแรงนะที่เหลือ5ดาวนะครับผมยังชิงกับฮิเมโกะฮิเมโกะสาย dot นะครับยังชิงก็ damage แรงนะครับแต่ว่ามีข้อเสียคือห้ามโดนโจมตีใส่ตัวยังชิงนะ ส่วนสาย support นะครับเพิ่ม buff ที่ดีที่สุดนะครับโบเนียนะครับ โบเนียนี้อยู่ในตู้ปกติกับตู้มือใหม่นะครับสามารถเปิดกันหากันได้นะตัวนี้ประโยชน์ครอบจักรวาลมากๆนะครับเหมือนเบนเน็ตในเกนชินนะครับ buff ให้เพื่อนได้โยนเกตให้เพื่อนได้นะครับ มี ข้อดีอรรถประโยชน์มากๆไปกับทีมไหนก็ดีนะครับทิงยุนนะครับเป็นตัว buff เพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนนะครับ ดีมากๆตัวนี้นะครับแต่ว่าข้อเสียคือก็จะ buff ได้แค่เป้าหมายเดียวแต่ถ้ามีทิงยุนอยู่นะครับ buff ให้ DPS นะครับหรือตัวโจมตีเป็น DPS ที่เป็น AOE นะครับบอกเลยว่าประโยชน์ดีมากๆนะครับก็เลยได้อยู่ tier S บวกไปเลยนะครับน้องเพล่าก็ damage แรงนะครับ damage AOE แรงเหมือนกันตรงนี้ก็เป็นตัว support ด้วยในตัวนะครับแอสตากับเวลครับเวลเป็นตัว debuff นะครับแอสตาก็ เป็นตัว support damage ที่ดีนะส่วนสาย tank กับ heal นะครับอันดับ 1 ผมให้เป็นน้องไบลู่ก่อนนะตอนนี้นะครับ นะไบลู่เป็นตัว heal นะครับ heal อย่างเดียวเลย heal ทุกรูปแบบนะครับมี skill ชุบชีวิตด้วยนะครับมองเหมือนฉีฉีในเกนชินก็ได้นะครับกิลพาดนะครับเป็นตัวแท้งครับแท้งที่ดีมากๆเลยนะครับในเกมนี้สุดยอดในสายแท้งนะตอนนี้นะครับตัว MC ของเรานะครับก็เป็นตัวแท้งที่ดีนะครับมาร์ชก็เช่นกันนะครับนาตาชาเป็นตัว heal นะครับ เกมนี้ turn-based ครับตัว heal สำคัญมากๆนะครับถ้าไปคู่กับตัวแทงด้วยในตี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยทีเดียว อันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆครับให้เพื่อนๆเข้าใจนะครับว่าโอเคเราจะจัดทีมเนี่ยต้องมีหลักการอะไรยังไงบ้างนะครับ ทีนี้ตำแหน่งตัวละครเนี่ยผมก็ได้ทำการแยกย่อยมาอีกนะครับก็จะมีเป็น DPS นะครับอันนี้ก็จะเน้น damage อย่างเดียวเลยแล้วก็ SDPS ก็คือ Solo นะครับ Damage Dealer นะครับก็แจกมาตามนี้นะครับเผื่อใครไปอ่าน skill คร่าวๆจะได้รู้อ๋ออันนี้คือแบบนะเน้นแบบโซโล่เลยแต่จริงๆบางตัวมันก็เป็นไฮบริดนะครับอย่างเช่นเซเล่เป็นต้นเซเล่เนี่ยมันจะมี skill อยู่ที่ว่าถ้าโจมตีศัตรูแล้วศัตรูตายทันทีเนี่ยเขาจะได้ turn อีกครั้งหนึ่งนะซึ่งโอเคแหละมันโจมตีเป้าเดี่ยวจริงแต่ว่าถ้าเกิดศัตรูตายปุ๊บมันก็ได้ turn อีกแล้วก็โจมตีได้อีกนะครับทำให้ น้องเซเล่ก็อาจจะกวาด ศัตรูหมดแถวเลยนะครับภายใน turn เดียวก็เป็นได้นะครับเป็นต้นอะไรอย่างนี้ G DPS ก็คือเน้นพวก เป็นสาย dot นะครับ แล้วก็มีการโจมตีเป็น AOE ด้วยนะครับอย่างเช่นฮิมิโกะสาย dot นะครับจิงหยวนนะครับผมจิงหยวนก็มี skill กลุ่มด้วยนะครับน้องเฮอร์ต้าด้วยนะครับอันนี้ก็มีท่าปั่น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 โจมตีกลุ่มได้ดีเหมือนกัน Offensive Support ก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับสาย buff debuff นะครับก็เป็นสาย debuff นะครับผมที่เหลือตัวนี้เป็นแทงนะฮะอันนี้ก็เป็น heal นะครับ heal เนี่ยตัวนี้บอกเลยว่าสุดนะครับเป็นตัว 5 ดาวที่จะมาในน่าจะประมาณ phase 5ได้นะครับโกงมากตัวนี้มีทั้ง heal แล้วก็ damage นะครับโกงมากๆไปนะฮะจะเป็นในเรื่องของตัว 4 ดาวนะครับที่เราได้มาฟรีๆเพราะว่าเกมนี้การเปิดกาชานะ10 roll เนี่ยมีโอกาสได้ 4 ดาวก็จริงแต่ว่าอาจจะเป็นตัวกรวยแสงนะครับก็คืออาวุธด้วยนะฉะนั้นตัว 4 ดาวเนี่ยที่แจกฟรีเนี่ยเป็นตัวสำคัญนะครับที่เราจะต้องหยิบมาเข้าทีมเพราะว่าในคอนเทนต์ end game นะครับ Abyss เนี่ย มันจะต้องจัด 2 ทีมนะยังไงเราหลีกหนีไม่พ้นครับสำหรับสายที่แบบไม่ได้เติมเยอะนะครับอาจต้องใช้ตัวฟรีที่เขาแจกมานะครับ ไล่เรียงกันไปนะครับ ทราบิเซอร์นะครับตัว MC นะครับได้รับตั้งแต่ต้นเกมอยู่แล้วนะครับเกมนี้ทราบิเซอร์เก่งนะตัวเอกนะครับไม่ได้อ่อนแอเหมือนเกนชินนะครับก็จะเป็น มีผาดกับธาตุด้วยนะครับให้เปลี่ยนกันนะฮะเก่งเลยนะครับแล้วก็ดันเฮงครับตัวนี้ damage dealer นะครับดีมากมาร์ท นะครับน้องเจ็ดนะครับเก่งเซอร์วอลนะครับเก่งเหมือนกันเซอร์วอลก็เป็นตัว สายฟ้านะครับ ทำ damage มีช็อตด้วย AOE ด้วยนะครับนาตาชาฮิลแอสตานะครับเก่งกัน น้องเฮอร์ต้านะครับตัวนี้ก็ปั่นปั่นนะครับเลือดเหลือ 50% ปั่นอีกอย่างนี้นะครับ ดีมากเลยนะครับแล้วก็สิ่งคิวนะครับ ก็เก่งเหมือนกันแต่ตัวนี้โจมตีจะ random นิดนึงครับต้องให้การ์ดมัน ซ้ำกัน4ใบอะไรอย่างนี้นะอันนี้ก็จะได้จาก Forgotten Hall นะครับผ่าน Abyss นะฮะก็ได้มานะครับ ทีนี้หลักการในการจัดทีมนะครับ ลงลึกกันนิดนึงนะเรื่อง damage หลักนะครับเป็นตำแหน่งที่จำเป็นนะครับอย่างที่ผมได้เกริ่นมาในตัว tier list นะอันนี้จำเป็นต้องมีเลยนะครับเพราะว่าเกมนี้ถ้า damage หลักไม่มีเนี่ยปิดศัตรูไม่ไหวนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว key เลยนะครับของทีมเรานะเพราะว่าจะเน้นนะครับเป็นตัว ทำ damage หลักแล้วก็จะเน้นใช้ skill นะครับเพื่อจัดการศัตรูให้เร็วที่สุดนะ ถัดมาครับเป็นตำแหน่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือ damage รองหรือว่าเป็น debuff หรือเป็น sup นั่นเองนะครับอย่างเช่นน้องโบเนียเป็นต้นอะไรเงี้ยนะอันนี้ก็จะเป็นการ buff นะครับทำ damage buff damage ให้เพื่อนนะฮะหรือว่าเร่งเกจเร่ง turn อะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนี้แล้วก็ถัดมาครับสำคัญไม่แพ้กันก็คือ sup โล่หรือ heal นะครับ ในเกม turn-based เนี่ยตำแหน่ง heal นะครับกับแท้งเนี่ยขาดไม่ได้เลยนะครับถ้ามีอยู่ในตี้ก็สบายนะ ส่วน ตำแหน่งที่4นะครับอันนี้ผมเรียกว่าเป็นตำแหน่งฟรีแล้วกันนะแต่ถ้าเกิดอยากจะเรียกให้มันดูมี เขาเรียกอะไรมี หลักนิดนึงก็จะเรียกว่าเป็นตำแหน่งที่เป็นการปั่นแต้ม skill นะครับแต้ม skill เกมนี้อย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปวันก่อนนะครับว่า แต้ม skill เนี่ยมีทั้งหมดเต็มทั้งหมด5นะครับ5เกจนะการที่จะทำแต้ม skill ให้ขึ้นเนี่ย action turn เนี่ยนะครับก็คือเราต้องใช้ การโจมตีปกตินะครับเราก็จะได้ตัว แต้ม skill เพิ่มมา1แต้มนะฉะนั้นเนี่ยตำแหน่งนี้อาจจะเป็นตัวที่ไม่ต้องออก skill มากนักหรือเป็นตัวที่มี skill ที่ดีแต่ไม่ต้องใช้บ่อยครั้งนะครับอย่างเช่น อาจจะเป็นตัวน้องไบลู่แต่ว่าก็คืออาจจะไม่ได้ออก heal ทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยหรือจะเป็นตัวแบบว่า ตัวอื่นเป็นตัว DPS อื่นก็ได้ DPS รองอะไรเงี้ยก็ได้นะครับแต่ว่าเป็นตัวที่แบบว่าไม่ได้เน้นแบบว่าการใช้ skill บ่อยนักอาจจะเน้นใช้ skill แบบ3ตัวบนแล้วตัวนี้ก็ ตีบ้างนานๆที buff ให้เพื่อนอะไรเงี้ยนานๆทีแจกโล่ให้เพื่อนนานๆที ทำนู่นทำนี่ให้เพื่อนอะไรอย่างนั้นก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ก็จะเน้นแบบเป็นตัวจ่าย เขาเรียกว่าเกจ skill ให้เพื่อนละกันเพราะว่าเกจ skill เนี่ยพวก damage หลักมันต้องใช้นะครับค่อนข้างเยอะ ทีนี้ พอมาตรงทั้งหมดตรงนี้นะครับ เราก็จะทำการจัดทีมนะ อันนี้ผมยกเป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างทีมให้เพื่อนๆดูนะ ก็อันนี้จะเป็นตัวอย่างของน้องเซเล่นะครับ เผื่อใครที่แบบว่า สายเติมแล้วก็อยากได้น้องเซเล่มานะครับ แล้วก็เป็นทีมในอุดมคติด้วยนะครับณตอนนี้นะ ก็จะเป็น damage DPS นะครับ จะเป็นเซเล่เลยนะครับ ก็จะเน้นเซเล่นะครับ เป็นการโจมตีซะส่วนใหญ่นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัว support ครับโบเนียครับยืนหนึ่งเลยนะครับ โบเนียก็คือมี buff นะครับ attack นะครับแค่อยู่ในสนามก็ได้ attack 10%ทุกตัวแล้วนะครับ แจก turn ให้เพื่อนได้ด้วยนะครับโบเนียนะเช่นเดียวกับ ทิงหยุนนะครับก็ buff attack ให้เพื่อนได้นะครับเร่ง ulti ให้เพื่อนร่วมทีมได้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าเด็ดมากก็จ่ายให้เซเล่นะครับคนเดียวเลยนะรวมถึงแอสตาด้วยนะครับแอสตาก็จะมี buff ทั้ง Attack กับ Speed นะครับแล้วก็เร่ง turn ด้วยนะถัดมาครับก็จะเป็น Healer นะครับหรือว่า Defense แต่ว่าในที่นี้ผมจะใช้เป็น Healer อย่างเดียวนะก็จะใช้ น้องไบลู่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดไม่ได้ไบลู่ก็จะเป็นนาตาชา อันนี้ก็ heal อย่างเดียวนะครับ ก็อันนี้ก็อย่างที่ผมบอกนะบางที ถ้า ศัตรูไม่ได้โหดอาจจะไม่ได้ฮิวก็ตีธรรมดานะครับ เน้นเก็บ skill ให้เพื่อนไป ส่วน sub DPS นะครับ อันนี้ก็ ผมเอาตัวที่ พอที่จะเปิดได้นะครับ เปิดกาชาหรือว่าตัวแจกฟรีนะครับมาให้เพื่อนๆนะครับ ก็จะเป็นคอยทำ damage เสริมให้กับทีม แล้วก็บางตัวก็ damage AOE ด้วยนะครับ แล้วก็บางตัวเนี่ยโจมตี ปกติมันก็ค่อนข้างหนักหน่วงนะครับ ฉะนั้นก็จะเป็นการประหยัดค่า Action Turn ให้กับเซเล่นะครับ แล้วก็ Action Turn ก็ให้เซเล่ใช้ไปอย่างเดียว นะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นเน้นตัว 4 ดาวนะครับ ก็จะเป็นตัวทั้ง 4 ดาวได้จากกาชา แล้วก็แจกฟรีนะครับ ตัว 4 ดาวเนี่ยในตำแหน่ง DPS นะครับ จะให้น้องซูแชงนะครับ มาเหนือกว่าจิงเฮงนะ จริงๆก็ได้ตัวไหนก็ดีทั้งคู่นะครับ เก่งพอกันนะ อันนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเล่นกับศัตรูนะครับ แพ้ธาตุแบบไหนด้วยนะ อันนี้ก็ผมมองว่าใกล้เคียงกันนะครับสำหรับ 2 ตัวนี้นะครับ ถัดมาเป็น sub DPS นะครับ ก็จะเป็นพวกตำแหน่ง damage เสริมนะครับ ก็จะเน้นเป็น แล้วแต่ธาตุเหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นตัวที่แบบได้ อันนี้ได้จากกาชานะครับแซมโปนะครับ แล้วก็อันนี้ได้จากกาชาเช่นกัน ส่วนซูแชง อันนี้แจกฟรีนะครับเราอาจจะใช้เป็นจิงเฮงนะครับ แล้วก็ซูแชงก็ได้นะครับคู่กันนะ ส่วนนี้เป็น healer นะครับ ก็เน้นตัวแจกฟรีเพราะว่าไบลู่เป็นตัว 5 ดาวครับที่ต้องหาในตู้เริ่มต้นหรือว่าตู้ปกตินะครับ ส่วน support นะครับ อันนี้เป็นเน้นเป็นแท้งเลยแล้วกัน อันนี้เป็นตัวเอกนะครับ ตัว MC ก็จะเน้นเป็นในเรื่องของ buff defense นะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีนะ แล้วก็ประหยัดค่า action turn ด้วยนะครับถัดไปนะครับ ก็จะเป็นทีมที่ทุกๆคนน่าที่จะหากันนะครับ เพราะว่า reroll เนี่ยทุกคนน่าจะตามหาน้องบอนเนียกันนะครับ ผมก็เลยเอาทีมบอนเนียนะครับที่เป็น key นะมาให้เพื่อนๆครับทีนี้ แน่แหละนะครับตำแหน่ง support นะครับก็ยืนหนึ่งนะครับบอนเนียไม่ต้องมีตัวสำรองเลยทิ้งยงทิ้งหยุนอะไรก็ข้ามไปหรือจะเอามาเป็นคู่ในตำแหน่งอื่นนะครับ แต่ว่าจริงๆบอนเนียคนเดียวก็เอาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามีทั้ง การเพิ่ม Attack นะครับ การแจก ตัว turn นะครับให้กับเพื่อนนะ แล้วก็ตัว Passive ก็เพิ่ม Attack 10%อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ในตำแหน่งอื่นเนี่ยก็จะเป็นแล้วแต่ดวงเพื่อนละว่าจะใช้ตัวฟรี4ดาว หรือว่าจะใช้ตัว4ดาวที่ได้จากกาชานะครับ ผมก็ ยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่นใช้จิงเฮงอย่างเงี้ยไปเพราะตัวนี้แจกฟรีนะครับ รวมถึงเฮอร์ต้านะครับ ก็ ตัวอื่นเนี่ยก็ตัวนี้กาชา อันนี้แจกฟรีนะก็เป็น sub DPS กันไป นะครับ ก็จะเน้นเป็นโจมตีเป้ากลุ่มอะไรช่วยกันนะครับ แล้วก็ดูด้วยว่าศัตรูเนี่ย เป็นแพ้ธาตุไหนนะครับ ก็อาจจะสลับสับเปลี่ยนกันไปนะตรงนี้ ส่วน healer ก็สายฟรีนะครับ ก็นาตาชาอยู่แล้วนะครับ หรือว่าบางด่านอาจจะไม่ต้องใช้การ heal ก็ได้ครับก็จะเป็นน้อง7มีนาไปกับ MC ไปนะครับ แจกโล่ไปนะตรงนี้นะครับ ฉะนั้น ทีมที่ผมจัดคร่าวๆให้เพื่อนๆก็ประมาณนี้ครับ หวังว่าน่าจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าลืมดูนะครับ หลักสำคัญนะครับ จุดอ่อนของศัตรูครับ แพ้ธาตุอะไรนะครับ แล้วก็ลองดู combo ของทีมครับว่าโอเค พอหมุนตรงนี้มาแล้วเนี่ยมันยังเข้ากันไหมนะครับ หรือว่าเราต้องวางแผนการออก skill ยังไง เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันก็ มี mechanic ที่อาจจะต้องปรับเปลี่ยนกันนิดๆหน่อยๆนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับในการจัดทีมเบื้องต้นนะแล้วก็ขอบคุณนะครับน้องบูน้องไอซ์ด้วยนะครับสำหรับข้อมูลแล้วก็ ตัวภาพสวยๆนะครับตรงนี้นะครับโอเคพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปหน้าน่าจะเป็นเจาะลึกในเรื่องของทีมที่ลุย Abyss นะครับผม นะ พบกันครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย